สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมาทำ Pick a Card แบบหัวข้อเพ้อฝันมโน <laughs> หรือเปล่า หรือไม่ได้มโนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วด้วยความสวยๆของพวกเราและทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องอริสเนี่ยค่อนข้างที่จะหน้าตาดีมากๆ มันอาจจะมีคนที่แอบชอบแอบมองเราอยู่นะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาดูกันว่ามีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่า แล้วก็คุณจะสังเกตได้อย่างไรนะคะสองคำถามนะมีคนแอบมองคุณอยู่หรือเปล่า แล้วคุณจะสังเกตได้ยังไงนะ วันนี้ Pick a Card ของเราเหมือนเดิมเลย ใครที่เพิ่งมาเจอกับอลิสครั้งแรกไม่ต้องตกใจว่าคนนี้มันคือใครนะคะ เพียงแค่คุณกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย <laughs> นะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ เราใช้ไพ่2สำรับเหมือนเดิม ขอแนะนำไพ่นิดนึง วันนี้ใช้ The Book of Shadow ทั้ง Volume 1 และ Volume 2 นะคะ มาจับคู่กันเลย นี่คือ มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เวอร์ชันเดียวกันนะคะ ก็คือ The Book of Shadow อีกอันนึงเป็นกราฟิก อีกอันนึงเป็นรูปสีน้ำนะคะ มันน่าจะช่วยอะไรได้แหละ หรือเปล่า มันก็ต้องช่วยได้ดิ <laughs> โอเคค่ะ กติกาง่ายๆในการเล่น Pick a Card ครั้งนี้นะคะ ทุกคนจะต้องหลับตาลง แล้วคิดถึงตัวเองเป็นหลักนะคะ เอาตัวเองเป็นหลักนะ แล้วก็มองถึงความสวยงาม ความหล่อเหลาของเรา ความหน้าตาดีของเรา แล้วตั้งคำถามไว้ว่า ใครกำลังมองเราอยู่ หรือแอบชอบเราอยู่ แล้วเราจะสังเกตอย่างไร คำถามแบบนี้นะ ใครกำลังแอบมองเราอยู่ แล้วเราจะสังเกตยังไงนะคะ มีใครแอบชอบเราไหมอย่างนี้ก็ได้นะ จากนั้นพอลิบอกให้ลืมตาคุณก็ลืมตาเลือกไพ่ได้เลยนะคะ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วก็หลับตาลงเลยจ้า ตั้งคำถามวนไปนะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ โอเคค่ะ เลือกไพ่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะ วันนี้ไปแบบเร็วๆ ไปแบบสบายๆนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมดังนั้น ใครที่รู้สึกว่าทำสมาธิยังไม่ดีกลับไปเลือกไพ่ใหม่ได้ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วมาดูกลุ่มที่1กันเลยดีกว่านะคะ กลุ่มที่1คุณ <laughs> โอ้ยลิ้นพันนะคะ คุณเลือก The Volume 2 นะคะ อันนี้ Volume 2 ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอย่างแรกดูเสน่ห์หน่อยดิ ดูเสน่ห์หน่อย กลุ่ม1มีเสน่ห์ไหม กลุ่ม1ดึงดูดไหมนะคะ อย่างแรกต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่ง ออร่าของคนกลุ่มหนึ่งมันชัดเจนนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่ดูมีออร่า เป็นคนที่ดูมี power นะคะ รู้สึกว่าใครได้เห็นหรือใครได้ สบตาหรือจ้องเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งอิทธิพลนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเสน่ห์แบบอลิสมองว่าเข้าถึงได้ ง่ายๆนะคะเป็นคน friendly เปิดใจเปิดตัวไม่ค่อยเป็นคนที่เก็บเล็กคิดน้อยอะไรอย่างนี้จะเป็นคนที่เฮ้ยใจเลยฉันเป็นยังไงฉันก็เป็นอย่างนั้นเป็นตัวของตัวเองเสน่ห์ของคุณมันจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้ากลุ่มหนึ่งแบบว่าเฮ้ยเราเก็บเงียบเราอย่างเงี้ยเรามาเลือกกลุ่มหนึ่งอะไรคิดว่าไม่ใช่นะคะคนกลุ่มหนึ่งอ่ะพื้นฐานจิตใจมันคือแบบว่าเฮ้ยเราเป็นตัวของตัวเองเราคิดอะไรเราจะทำอะไรคือทำเลยไม่ได้มองว่าเฮ้ยคนนั้นจะรู้สึกอะไรหรือว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะอันนี้เราพูดถึงเรื่องของเสน่ห์เราแค่มองว่าคุณแค่เป็นตัวเองแล้วมันทำให้มันดูชายออกมาดูแบบ ว้าวอะไรอย่างเงี้ยใครเห็นแล้วมันว้าวอะไรอย่างนี้เลยนะซึ่งจริงๆแล้วเรายังรู้สึกได้อีกอย่างหนึ่งว่าคนกลุ่มที่หนึ่งอะค่ะอันนี้นะ ยังเป็นคนที่บางครั้ง เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องด้วยมันพูดว่าไงดีอะถึงจะมีคนชอบหรือจะมีคนมาแบบ เอิกอักด้วยมาอ่อยมาอ้อยอะไรเงี้ยกลุ่มหนึ่งก็ไม่รู้นะคือไม่รู้ไงว่าตัวเองมีเสน่ห์คือเป็นเสน่ห์ที่ตัวเองเป็นตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์งงปะงงในงงนะดังนั้นเรามาดูกันต่อว่าแล้วมีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่านะคะมีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่าแอบชอบไหมแอบมองไหมมองว่ามีแล้วค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วชอบในที่นี้อลิสต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่ชอบแบบว่าเฮ้ยเป็นเรื่องของชู้สาวอย่างเดียวมันมีภาวะที่แบบเฮ้ยอยากเป็นเพื่อนกับเธอจังเลยอ่ะมีคนอยากเข้าแก๊งคุณมีคนอยากเข้ากลุ่มคุณมีคนอยากทำความรู้จักกับคุณอ่ะค่อนข้างเยอะนะแต่ด้วยอย่างที่ลิสบอกแหละว่าบางครั้งคุณออร่าเยอะเกินไปเหมือนคุณอยู่บนสปอตไลท์เลยทำให้ใครบางคนหรือคนที่เขารู้สึกอะค่ะรู้สึกว่าเข้าถึงได้ยากมันมีเสน่ห์นะมัน friendly นะมันดูเข้าถึงได้นะแต่ทำไมพอจะเข้าจริงๆกลับยากเราเลยมองว่า part ของคนกลุ่มที่หนึ่งค่ะไม่ได้มองว่ามีคนแอบชอบแต่มันดันเป็นคนในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะสังคมหรือบริวารที่อยากจะเข้าหาคุณอันนี้ลองไปปรับนิดนึงนะว่ากลุ่มหนึ่งเราพูดว่าเรื่องเป็นเสน่ห์แล้วมันอาจจะทำให้คุณเกรงเกินไปว่าแบบอ๋อเหรอเราเป็นแบบนั้นเหรอกลุ่มหนึ่งไม่ต้องตกใจคืออลิแค่มองว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องหันมองใครบ้างนะคะคือเรารู้ว่าเราอาจจะแบบเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นแบบเข้าหาแต่บางครั้ง เราต้องเป็นฝ่ายเข้าหาบ้างเพราะว่าส่วนหนึ่งเรามองว่าก็มีคนแอบมองมีคนแอบชอบหรือบางคนก็เข้ามาตรงๆด้วยซ้ำไม่ได้แบบถึงกับขั้นมานั่งแอบอะไรมากมายเพราะกลุ่มหนึ่งแบบไม่ชอบอะไรปิดบังอยู่แล้วคือพื้นฐานคุณด้วยที่แบบว่า ถ้าแอบชอบคือคุณไม่มองอยู่แล้วมันมานั่งแอบมองฉันมานั่งแอบกลัวด้วยซ้ำกลุ่มหนึ่งเป็นคนชอบใจแบบเข้ามาว่าเฮ้ยรู้สึกดีเอ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนั้นไปนะคะถามว่ามีไหมกลุ่มหนึ่งก็ต้องบอกว่ามีนะคะแล้วก็มากกว่าหนึ่งกับการที่มีคนแอบมองเข้ามาอยากจะรู้จักอยากจะทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นนะคะอุ้ยเดี๋ยวฉันถ้าวันนี้แบบพูดอะไรมั่วซั่วอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะไม่ได้มั่วซั่วสิเหมือนแบบลิ้นพันอะไรอย่างนี้นะตื่นเต้นตื่นกล้องว้าย <laughs> โอเคทีนี้เรามาต่อว่าเราสังเกตยังไงทีนี้ถ้าเรามาสังเกตคนที่แอบชอบเราล่ะถ้าเรามองเป็นเรื่องของความรักล่ะมีไหมเราจะสังเกตยังไงก็ต้องบอกว่า คนคนนี้จะไม่ใช่คนที่โดดเด่นในสายตาคุณเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่แอบเก่งมากแอบเก็บความรู้สึกแต่ว่าเขาชอบคุณมากๆเลยนะ ปันหนึ่งคือเพ้อปันหนึ่งคือมโนแล้วก็คิดเยอะด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาเพราะใจเขารู้สึกว่ามันถูกเปรียบเทียบนะคะเรามองว่าเขามีดีด้วยนะคนคนนี้ลักษณะคือเขามีดีแต่เขาเป็นคนพวกวางฟอร์มเยอะๆฟอร์มจัดๆคุณลองสังเกตก็ได้ถ้ามันอยู่ใกล้ตัวคุณไหมอะไรคิดว่าไม่ได้ใกล้แล้วก็ไม่ได้ไกลนะคะถือว่าถ้าเป็นในเรื่องของที่ทำงานอยู่ในที่ทำงานเดียวกันได้ไหมอยู่ได้แต่อาจจะเป็นคนละแผนกหรือถ้าแผนกเดียวกันหรืออยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใกล้กันก็จะเก็บความรู้สึกเก่งมากมากแบบมากอย่างนี้เลยนะแต่ว่าคนกลุ่มที่หนึ่งเองค่ะเราแค่รู้สึกว่าถ้าคนคนนี้คุณรู้สึกดีกับเขาด้วยเป็นคนที่คุณคิดถึงได้ไหมเป็นคนที่ คุณคิดว่าเป็นคนนี้หรือเปล่าอะไรคิดว่าลองดูอีกนิดนึงขอคิดอีกนิดนึงเพราะว่าอย่าเพิ่งตัดสินว่าเป็นคนที่คุณคิดนะเพราะคนนี้มันดูแอบเก่งแอบชอบแอบมองคือมันมีอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถ้ารูปลักษณ์ภายนอกอ่ะ มันไม่ได้โดดเด่นมากแต่มันมีเสน่ห์แบบเบื้องลึกอ่ะแล้วคนกลุ่มหนึ่งชอบเพราะบอกแล้วคนกลุ่มหนึ่งมันเป็นตัวของตัวเองแล้วมันเป็นคนชายใช่ปะเป็นคนมีออร่าเป็นคนที่เอิร์กอาร์เป็นคนที่ action เยอะดังนั้นเวลาที่มันจะชอบหรือมันจะแบบมีความรู้สึกอะไรกับใครอ่ะ มันจะชอบคนที่นิ่งนะคะเพราะเราขยับเยอะแล้วเราก็ต้องการคนนิ่งๆมาอยู่ข้างๆดังนั้นคนคนนี้ที่แอบชอบหรือแอบมองคุณอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆคุณคือเขานิ่งแล้วเขาก็ต้องการสีสันในชีวิตเขาเลยแอบมองคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่ลองกลับไปดูแล้วกันนะคะอันนี้คือลักษณะคนที่ดูแบบแอบชอบเป็นความรักแต่ไอใบที่2ที่อลิสบอกไปคือมัน part ที่คนมองเข้ามามันเป็นยังไงแล้วเขาก็รู้สึกดีแล้วคนกลุ่มที่1อ่ะมีคนแอบมองเยอะด้วยนะคะมันทำให้เกิดการเปรียบเทียบไงคะทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าสังเกตแล้วดูแล้วนะคะว่ามันเป็นคนนั้นหรือเป็นคนนี้สิ่งหนึ่งที่ไพ่แนะนำมองว่าไม่ว่าใครจะแอบชอบคุณหรือแอบมองคุณแอบจะแบบมาจีบหรือว่าอะไรสิ่งหนึ่งคือคุณต้องเปิดใจก่อนเพราะกลุ่มที่1บางครั้งก็มีความกลัวกลัวในใจว่า เราจะคิดผิดไหมหรือคนที่เขามาชอบเราถ้าเราไม่ชอบเราจะเป็นยังไงคือยังมีภาวะแคร์ความรู้สึกแม้จะเป็นตัวเองมากนะแต่ก็แคร์ความรู้สึกของคนที่มาชอบของคนที่มาให้ความรู้สึกดีเพราะว่าเราไม่อยากทำร้ายความรู้สึกใครมันก็มี part ดีอยู่อะแต่ว่าสุดท้ายแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องกลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแสดงตัวตนชัดๆว่าฉันยังไม่ได้พร้อมมีใครหรือถ้าใครมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วมาดูคลิปนี้อะไรคิดว่าก็หลายคนอยู่นะที่แบบมีเจ้าของอยู่หรือมีแฟนหรือกำลังระหองระแหงแล้วกำลังจะแบบก้าวข้ามไปอีกท่านหนึ่งเลยอยากรู้ว่ามีใครแอบชอบเราอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยเราแค่อยากรู้สึกว่ากลุ่มหนึ่งต้องไปเคลียร์ใจให้ชัดเจนก่อนถ้าคิดจะมีความรักถ้าคิดจะมองใครสักคนหรือมีคนใหม่เข้ามาพยายามเปิดใจมากๆแล้วก็อย่าเพิ่งคิดเยอะกับสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นอันนี้กลุ่มหนึ่งยังเป็นพวก เขาเรียกว่าไหลไปแล้วก็ไหลกับตามความรู้สึกมันสวิงได้นะคะระวังนิดนึงก็ดูว่าประมาณนี้นะคะมีคนแอบมองมีคนแอบชอบกลุ่มหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะอยู่ก็ไปเคลียร์ดีๆแล้วกันอย่าให้รถไฟชนกันนะใครที่คุยเยอะๆใครที่แบบเจ้าชู้เนี่ยก็กลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะระวังนะจ๊ะเตือนแล้วนะ <laughs> โอเค ถ้าวันนี้ชอบนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กำลังใจให้ด้วย กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ก็บายค่ะ มาต่อนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่2แล้วนะคะ คนที่เลือกไพ่กลุ่มที่2คุณเลือก volume 1นะคะ ทั้งหมดเลยเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกที่จะดูก็คือเรื่องของเสน่ห์ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูว่าใครมาแอบชอบเรา มีเสน่ห์ปะเราอะถามจริง ถามจริงๆ มีปะคิดว่าตัวเองมีปะตอบในใจนะ ไม่ต้องตอบแบบ <laughs> ไม่ต้องตอบออกเสียงนะ โอเค กลุ่ม2เสน่ห์ของคุณ โอ้โห ลึก ลึกมาก ลึกแบบลึก <laughs> มันขุดยาก เรารู้สึกว่าคนกลุ่ม2เสน่ห์มันดูแบบแปลกๆนะคะ ใครจะมาชอบกลุ่ม2ก็ต้องเป็นคนแปลกพอตัวเหมือนกันนะ เสน่ห์แปลกในที่นี้คืออลิสมองว่าคุณเป็นคนไม่ชอบสุงสิงอะไรกับใครมาก คุณเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ แต่ด้วยความเป็นตัวของตัวเองคือคุณเก็บเงียบ เก็บงำ เป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไร emotion น้อยมาก แล้วก็เสน่ห์ที่มันแสดงออกไปมันเป็นภาวะของแบบความ dark side นะคะ คือเรารู้สึกว่ากลุ่มที่2อะ protect ตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ค่อยแบบว่าไปสร้างความเดือดร้อนอะหรือไม่อยากหาความเดือดร้อนให้กับตัวเอง คือจริงๆอะเสน่ห์หรือหน้าตาส่วนใหญ่กลุ่ม2อาจจะแบบภาวะภายนอกหน้าตาดีอยู่แล้วอะก็เลยเล่นนิ่งนิ่งแทน แต่ว่าแบบว่าบางกลุ่มเนี่ยหรือบางกองเนี่ยเขาอาจจะเป็นภาวะที่เฮ้ยฉันแสดงอาการแบบเอิ๊กอาร์กแล้วก็มีความสนุกสนานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นเสน่ห์แต่กลุ่ม2คืออาจจะเป็นพวกหน้าตาดีแล้วเขาพวกมาดนิ่งอะยิงเก่งอะไรอย่างงี้นะแต่มันเป็นเสน่ห์ที่พูดมาไม่ได้ว่าแต่มันเป็นเสน่ห์แต่ว่าส่วนหนึ่งนะที่อลิต้องบอกว่าหลายครั้งที่คุณนิ่งหรือสิ่งที่คุณเป็น มันมีทั้งดีและไม่ดีอะเลยอยากให้ลองแบบ balance หน่อยเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปมากๆมันจะติดเป็นนิสัยนะคะเราอยากจะแก้ไขจากตัวคุณก่อนแล้วก่อนที่คุณจะไปดูว่าใครจะมารู้สึกอะไรสุดท้ายคุณรู้สึกไหมว่าตัวเองแบบบางครั้งมันก็นิ่งเกินไปแล้วทุกครั้งที่คุณยังโสดอยู่หลายคนที่โสดในกลุ่ม2เนี่ยโสดเยอะนะหน้าตาดีแต่โสดสายแบบนั้นคือเก่งแต่โสดก็ได้อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าคือคุณมีภาวะตัวเองเยอะตัวตนค่อนข้างเยอะเลยอาจจะไม่ได้ดึงดูดอะไรมากนะคะอันนี้คือเป็นด้านแบบด้านลบเบาๆแต่ถ้าเป็นด้านบวกอันนี้ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่จะมีคนเข้ามาค้นหาคุณอะค่อนข้างเยอะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีคนแอบมองคุณไหมมีคนแอบชอบคุณไหมอะไรประมาณนี้นะคะถ้าถามว่ามีไหม ถ้าณตอนนี้จริงๆก็อาจจะไม่ได้เยอะ มีไหมมีน่าจะโดดเดี่ยวเดียวๆเลยคนเดียวแล้วก็เป็นคนที่คุณไม่คิดว่าจะเป็นเขาด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราต้องบอกว่าการที่จะมาแอบชอบหรือแอบมองเนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหมว่าถ้ามันจะแอบชอบมันก็ต้องมา part ความรักแต่ของกลุ่ม2เนี่ยมันแอบจับผิดอะไรคุณอยู่หรือเปล่าคุณถูกแอบจับผิดคุณแอบถูกทำทดสอบนะคะจากคนที่เขามาชอบคุณกับคนที่เขามารู้สึกดีกับคุณเพราะว่ากลุ่มที่2อ่ะมันนิ่งไงจนเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอะไรคุณมีอะไรคุณเก็บอ่ะเก็บจนแบบเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอะไรเลยทำให้มันเกิดการ test ขึ้นเกิดการที่แบบ ทดสอบขึ้นแล้วก็จับผิดคุณขึ้นนะคะโอ้แอบน่ากลัวเบาๆนะดังนั้นกลุ่ม2ลองแบบถ้าคิดจะทำอะไรหรือแบบอยากแสดงตัวตนอะแสดงออกมาบ้างนะคะเพื่อป้องกันตัวเองถ้าอยากป้องกันตัวเองไม่ใช่การเก็บเงียบอาจจะต้องแบบแสดงตัวตนที่ชัดเจนมากขึ้นก็จะช่วยได้นะคะ ทีนี้ ถ้าเรามาดูว่าแล้วลักษณะคนที่เขามาแอบมองแอบชอบเนี่ยหรือแอบชอบคุณจริงๆอ่ะเขาจะเป็นลักษณะแบบไหน ส่วนหนึ่งเราต้องบอกว่าคนนี้ค่ะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไกลตัวคุณอยู่บ้างนะคะไกลเลยแหละอาจจะแบบเป็นสายโซเชียลเลยแอบมองผ่านโซเชียลก็ได้มีตัวกลางในการมองผ่านนะคะแล้วก็ติดตามคุณอยู่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเราต้องบอกว่าคนคนนี้ค่ะมันเหมือนเป็นภาวะการรอคอยคุณด้วยนะอาจจะเป็นคนที่เคยเจอกับคุณมาแล้วแล้วเขามาตามในโซเชียลแล้วเขาก็ตามคุณอยู่แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ไม่สามารถคุยอะไรได้แต่คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มากดไลค์นะเขามาส่องนะแต่คุณก็เอะใจมันเป็นภาวะของคนที่คุณคิดถึงได้ไหมคนที่คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหมมีสิทธิ์ค่ะแต่มันยังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นการอ่านโดยรวมเนาะดังนั้นอ่ะถ้ามันจะตรงกับใครจริงๆอ่ะมันมีแน่นอนมันต้องมีคนตรงอ่ะว่าใช่เลยแต่บางคนอะค่ะมันไม่รู้เลยเพราะว่ากลุ่ม2เองเป็นคนไม่สนใจใครจำได้ไหมใบแรกคุณไม่ค่อยสนใจใครคุณไม่ค่อยแอบที่จะมองอะไรเท่าไหร่หรือไม่ค่อยที่จะสังเกตอะไรดังนั้นเนี่ยไอตัวของคนนี้ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีตัวกลางมันต้องมีตัวอะไรที่พามันผ่านเข้ามาถึงคุณได้อะไรประมาณนี้ถามว่าแล้วลักษณะภายนอกคุณจะลองมองยังไงคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่สูงโปร่งนะคะรูปร่างสันทัดสูงโปร่งแล้วก็เป็นคนที่อลิสรู้สึกว่าผิวไม่ได้ขาวมากด้วยนะคะลองไปดูนะอุ้ยเริ่มบอกลักษณะแล้วอะฟันคอปะเนี่ยฉันฟันคอตัวเองปะเนี่ย <laughs> นะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้มีแบบนี้นะคะอลิสแค่มองว่ามีคนแอบชอบไหมมีแต่ว่าน้อยนะคะกลุ่มที่2เนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นอาจจะเป็นแค่คนเดียวเลยที่เขาแอบมองคุณอยู่แต่ว่าถ้าคุณไปแอบชอบใครเป็นคนที่คุณแอบชอบหรือเปล่าอลิสคิดว่าอาจจะไม่ใช่กลุ่ม2อาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดนะคะลองดูหน่อยถ้าคุณมีคนชอบแล้วคุณก็ต้องแสดงตัวตนชัดเจนว่าคุณมีคนที่คุณชอบนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ protect ตัวเองด้วยป้องกันตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะสุดท้ายเรามาช่วยกันมาช่วยกลุ่ม2นิดนึงว่า แล้วยังไงเราจะไปดูยังไงเราจะแบบว่าแก้ไขยังไงดีนะคะหรือไพ่อยากจะบอกอะไรกับการที่มีคนแอบชอบหรือแอบมองคุณอยู่ต้องบอกว่ากลุ่ม2อะค่ะเป็นคนที่ชอบเลือกอยู่แล้วเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการดังนั้นเนี่ยใครมาแอบชอบกลุ่ม2มักไม่เลือกไม่เอาไม่ชอบเลยนะคะเพราะว่าฉันต้องการคนที่แบบคนนี้ฉันโอเคฉันจะเลือกเขานะ ฉันจะจีบคนนี้ก็จะเลือกคนนี้เลยดังนั้นกลุ่ม2จะไม่ได้ตกลงปรงใจกับคนที่มาแอบชอบเรา พอจะเข้าใจไหมถ้าอย่างนั้นนะคะเราเลยมองว่าคลิปนี้อาจจะช่วยแค่ว่าคุณอาจจะต้อง protect ตัวเองว่า ใช่คนที่คุณแอบชอบไหมหรือเป็นเป้าหมายของคุณไหมเพราะคนที่คุณกำลังคิดถึงอ่ะเขายังไม่ได้มองคุณกลับมา มันจะต้องไปดูคลิปที่แบบว่าเขารู้สึกยังไงที่เจาะประเด็นใช่ไหมแต่นี่คือการที่มีคนมองเข้ามาไหมดังนั้นคนที่มองเข้ามาถ้ามันไม่ใช่เป้าหมายของคุณไม่ใช่ประเด็นของคุณคุณอยากจะจัดการคุณก็ต้องชัดเจนเหมือนกันนะคะเพราะถ้าคุณเงียบคุณไม่รู้มันจะเหมือนการถูกทำเทสแล้วมันจะทำให้คุณหงุดหงิดใจแล้วมันน่าเบื่อกลุ่ม2จะเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็จะไม่ทำอะไรเลยก็เลยแบบปล่อยซึมปล่อยยาวแล้วก็ใช้ความรักเอือดไปนะคะแล้วก็แบบก็อยู่เป็นโสดกลุ่ม2น่าจะเป็นคนที่โสดเยอะที่สุด มาเลือกนะคะจริงๆก็โสดทุกกลุ่มแหละเนาะเพราะว่ามันมาดูแอบชอบแต่แค่เรารู้สึกว่าโสดแบบนานๆไม่ค่อยมีใครเข้ามาไม่ค่อยมีแบบความสัมพันธ์ที่แบบหวือหวาหรือแบบไม่ใช่พวกสายคุยอ่ะคุยบ่อยคุยมันคุยมามาไปไปมารักมาเลิกมาแบบส่องแล้วก็ไปคือไม่ใช่กลุ่ม2เพราะกลุ่ม2แบบถ้าเลือกแล้วจะคุยแล้วก็จะคุยเลยเป็นความสัมพันธ์ระยะหนึ่งไปถ้าจบก็จบคนนึงแล้วก็ไปเริ่มอีกคนนึงใหม่จะเป็นประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะทำให้คนกลุ่ม2รู้สึกว่า นั้นเราต้องไประวังหรือเราต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างแล้วนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมอะไรคอมเมนต์พูดคุยกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะจ๊ะกลุ่ม2บาย สุดท้ายมาต่อกันที่กลุ่มที่3แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนาจาไปอีก <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือพวก two-tone ทั้งหลายนะคะเลือกทั้ง volume 1และ volume 2เลยมาอย่างแรกที่เราจะมาดูกันคือเสน่ห์นะคะก่อนที่จะไปดูว่าใครมาชอบเรามองเราอยู่หรือเปล่า you มีเสน่ห์ไหมนะคะมาดูเสน่ห์ตัวเองนิดนึงหรือไม่รู้ว่าตัวเองมีหรือไม่มีแม่หนูไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแม่บอกนะคะอย่างแรกกลุ่มที่3เองเป็นคนที่ เสน่ห์ของมันเป็นภาวะแบบขรึมๆหรือเปล่าเนาะคือเป็นตัวตนนะคือต้องบอกว่า3กลุ่มที่อลิสอ่านมาเนี่ยแทบจะพูดเหมือนกันเลยว่าแบบไม่มีตัวตนเป็นของตัวเองก็ชัดเจนอยู่แล้วทุกคนย่อมมีแบบภาวะจุดยืนพอจะเข้าใจเนาะมันมีภาวะจุดยืนแต่ว่าเสน่ห์ของคนกลุ่มที่3จริงๆคือด้านของความเก่งอลิสต้องบอกเลยว่ากลุ่ม3เป็นคนเก่งขอนำด้วยความเก่งไม่ว่าจะเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือคุณแม่งเก่งอะ <laughs> หรือว่าเขาจะชอบ skill ของคุณบางคนอาจจะแบบวาดรูปเก่งนะคะแล้วก็มีคนแบบมองรู้สึกมีเสน่ห์ทุกครั้งตอนวาดรูปบางคนอาจจะเป็นเต้นเก่งนะคะแสดงเก่ง อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพูดเก่งอะไรประมาณนี้ค่ะคืออะไรก็ได้ที่มันรู้สึกมี pop up ขึ้นมามีจุดยืนขึ้นมาเนี่ยคือกลุ่ม3จะเป็นแบบนั้นก็คือเสน่ห์ของคุณคือแสดงความเก่งกาจออกมาแล้วก็คนแบบโอ้ว้าวดีจังอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างมีเสน่ห์แบบนี้นะอันนี้ด้านดีแต่ด้านถ้าบอกว่าจะไม่ดีในเรื่องนี้คือเก่งคนเก่งมักไม่มีใครเอาจำได้ปะ โอ้แม่เจ้าขอโทษที่พูดอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าหลายครั้งที่กลุ่ม3อะค่ะแสดงเสน่ห์ออกไปเนี่ยมันมีภาวะที่คนไม่กล้าที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเราเก่งเราสตรองเราดูแลตัวเองได้เราแบบเป็นสายที่แบบไม่ได้แคร์อะไรอะคืออยู่กับแบบฉันเป็นฉันอย่างนั้นเลยนะคะเป็นคนที่สนุกสนานคือบางคนอาจจะเก่งเรื่องของการเข้าสังคมก็ได้อะเราก็เลยมองว่า ทำให้กลุ่ม3เองอ่ะมันเป็นดาบสองคมมากเลยอ่ะคือความเก่งของคุณมันเป็นดาบสองคมในเรื่องของความรักก็ระวังนิดนึงละกันว่าถ้าเราจะชอบใครหรือเราอยากจะเปิดใจกับใครอาจจะต้อง drop ความเก่งของตัวเองลงมา drop ความเป็นตัวเองลงมาบ้างเพื่อให้เขาได้ก้าวเข้ามาในโลกของคุณเองนะคะเสน่ห์เป็นประมาณนี้นะคะตรงปะ ตรงแหละ <laughs> โอเคทีนี้นะเรามาดูว่าเรามีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่าหรือแอบชอบเราอยู่หรือเปล่าจ๊ะนะคะ ต้องบอกว่า อย่างที่บอกแหละว่ามันไม่กล้าที่จะมองคุณด้วยซ้ำอ่ะมันไม่กล้าที่จะแอบด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วกลุ่ม3เองเป็นคนที่โชคดีกว่ากลุ่มอื่นว่ามันไม่ได้มีคนแอบชอบแอบมองนะมันเข้ามาตรงๆนั่นแหละว่าแบบรู้สึกอะรู้สึกนะชอบนะแต่ว่าคือมันอาจจะมาใน part ของ action ก็ได้มาในเรื่องของความช่วยเหลือก็ได้เพราะส่วนหนึ่งเรามองว่ากลุ่มที่3เป็นคนที่ อย่างที่บอกว่าเข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้วมีความเก่งเป็นคนไม่ได้ถือตัวนะอย่างแรกไม่ได้ถือตัวอะไรมากแต่ว่าถ้าภายนอกคนมองเข้ามาอาจจะมีความภาวะหยิ่งอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากลุ่มที่2แน่นอนทีนี้เราก็เลยเห็นว่าถ้า part ตอนนี้มีคนแอบชอบแอบมองไหมคิดว่าไม่มีนะคะแต่ มันแสดงออกชัดเจนอยู่แล้วอะคืออาจจะเป็นคนที่คุณแบบมองอยู่คือเก่งไงเก่งแล้วมองออกเก่งแล้วรู้ว่ามันรู้สึกว่ามันต้องรู้สึกอะไรกับฉันแน่ๆเลยคือเซนส์ของคนกลุ่ม3ค่อนข้างดีด้วยเราก็เลยมองว่าไม่ต้องมามองหาคนแอบชอบแอบมองเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรให้คุณเห็นแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนนั้นอะรู้สึกอะไรกับเรา แค่เล็กน้อยก็อาจจะไม่ต้องแบบโหเก่งมากเธอชอบฉันก็คงไม่ใช่แต่กลุ่ม3อาจจะแบบเอ๊ะ มันรู้สึกอะไรกับเราหรือเปล่า ใช่นั่นอะกลุ่ม3มันก็เลยจะรู้สึกว่ามันรู้ไปก่อนพอรู้เสร็จเนี่ยเขาก็ตื่นตูมดิเขาก็ล็อกแรกล็อกแรกแบบว่ากูแอบชอบอยู่แกแอบชอบอ้าวรู้ซะแล้วอะไรประมาณนี้นะคะกลุ่ม3ก็เลยรู้สึกว่าพอมันทำให้เขาตื่นตูมบางคนก็เดินหนีคุณไปบางคนก็แบบสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูในภาวะของการสังเกตละกันแล้วถ้าสังเกตยังไงล่ะว่าคนคนนี้ที่เขาเข้ามาเขาจะเข้ามาในลักษณะแบบไหนคือจริงๆนะกลุ่ม3อันนี้ต้องบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่มีคนชอบเยอะนะคะคนชอบคุณเยอะแล้วก็แสดงออกค่อนข้างที่จะหลากหลายแบบมากๆนะคะบางคนเข้ามาใน part ช่วยเหลือบางคนมาภาวะศัตรูเลยด้วยซ้ำคือบางคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบคุณก่อนแต่พออยู่กับคุณแล้วรู้สึกดีอย่างนี้ก็มีด้วยนะคือมันเป็น part คือเก่งเว้ยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่ม3เองเปิดใจที่จะ คุยด้วยแหละไม่ใช่เป็นคนที่ปิดกั้นอะไรนะคะเลยทำให้บางครั้งการสังเกตของคุณมันไม่จำเป็นต้องสังเกตอะแต่มันเพียงแค่ว่าลองดูให้ชัดเจนดีกว่าว่าความรู้สึกนั้นมันมีอะไรปนแฝงอยู่หรือเปล่าเพราะบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่รู้สึกดีอะแต่ว่าคุณอาจจะคิดไปเองว่าแบบเขาชอบเราหรือเปล่ามันยังมี part อย่างนั้นอยู่เลยอยากให้ระมัดระวังของความคิดตัวเองอยู่ด้วยว่าอย่ารีบตัดสินอะไรเกินไปนะคะเพราะคนที่จะเข้ามาหาคุณมันมาหลายแบบมากๆแล้วก็มันมาโดยที่บางครั้งคุณไม่ได้รู้เลยว่ามันจะมาแบบไหน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเนี่ยมันเป็นแบบภาวะแบบ ชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดว่าเธอรู้สึกอะไรเธอเป็นอะไรเธอชอบฉันเหรอคิดอะไรอยู่หรือเปล่ามันเป็นภาวะที่ตั้งคำถามเยอะแล้วก็คิดเยอะเกินไปนะคะกลุ่ม3ก็เลยแบบให้ระวังตรงนี้สังเกตละกันว่าถ้าเขาจะมาหลากหลายรูปแบบถ้าเขามาพาช่วยเหลือเฮ้ยคนนี้ช่วยเหลือด้วยใจหรือเปล่าหรือคนนี้ช่วยเหลือด้วยแบบหวังผลว่าอยากอยู่ใกล้เราอะไรอย่างนี้แต่ให้ดูเป็น part อย่าดูครั้งแรกแล้วตัดสินให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูเรื่อยๆเพราะกลุ่ม3เนี่ยจะไม่ใช่มีใครมาชอบแล้วแบบ commit กันทันทีเลยจะใช้เวลาคุยนานมากเพราะกลุ่ม3มันขี้กลัวมันกลัวเก่งนะคะดังนั้นเนี่ยมันรักมิตรภาพค่ะมันรักในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เป็นสัตว์สังคมกลุ่ม3เป็นพวกสัตว์สังคมอยู่แล้วเก่งกาจในด้านใดด้านหนึ่งทำให้คนเนี่ยเข้าหาเยอะแล้วคนเข้ามาแบบหาผลประโยชน์จากกลุ่ม3ด้วยก็มีดังนั้นความรักเก่าๆของคนกลุ่ม3อาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมาแล้วทำให้กลุ่ม3เองเนี่ยกลัวนะคะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกนะคะมีภาวะที่เลยต้องคัดกรองคนที่เข้ามาหาเราอะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นน้องๆที่เพิ่งมาดูนะคะแบบหนูยังไม่ได้เจอใครเลยแม่หนูแบบหนูโสดมาตั้งนานแล้วนี่คือครั้งแรกที่หนูอยากจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกแหละว่ามันต้องมีหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้อะแล้วก็มีบททดสอบไม่ใช่แบบ เฮ้ยมีความรักแล้วมันใช่เลยคือครั้งแรกแล้วแบบแต่งงานเลยแม่เฮ้ยชีวิตมันต้องสนุกกว่านี้นะคะกลุ่ม3มันยังต้องไปเจออะไรที่เยอะบอกเลยกลุ่ม3เป็นพวกเจ็บมาเยอะนะคะรักมาเยอะเจ็บมาเยอะแล้วก็เลยทำให้เกิดความเก่งนั่นแหละที่บอกว่ามันเป็นภาวะตัดสินใจได้เฉียบขาดแต่ว่าถ้าวันหนึ่ง เราเจอคนที่ใช่ เราเจอคนที่เรารักจริงๆอะค่ะความเก่งของคุณอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ได้แต่มันอาจจะช่วยในเรื่องของแบบว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาดีขึ้น ใครที่คบกับกลุ่ม3มักดีขึ้นเสมอเพราะว่ากลุ่ม3เองจะคอยแบบสนับสนุน support นะคะให้กับคนรักของตัวเองเราก็เลยมองว่ากลุ่ม3เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะเปิดใจ ทีนี้คลิปนี้มันเป็นเรื่องของการมองของคนแอบชอบเนาะอลิซจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากดังนั้นถ้าถามว่าตอนนี้มีใครแอบก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะยังน้อยมากๆถ้ามีก็คือจะเข้ามาตรงๆอยู่แล้วคุณรู้สึกได้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกอะไรอย่างน้อยเล็กๆน้อยๆมันก็มีแต่แค่มันอาจจะแบบสับสนตัวเองว่ามันรู้สึกยังไงกับคุณหรือเปล่ามันเปรียบเทียบหรือเปล่าเพราะคุณเก่งไงพอคุณเก่งเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาด้อยค่ากว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะแอบได้แล้วแหละหรือว่าไม่น่าจะรักกับคุณได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมคำตอบทั้งหมดของคนกลุ่มที่3หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยหวังว่ากลุ่ม3จะชอบด้วยยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกับแม่หมออลิสคนนี้นะคะคนที่เท่เสมอคนเท่ๆ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ทำคลิปหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ไปแล้วจ้า บาย